ขอสวัสดีกับ พี่ๆน้องๆ เพื่อนเพื่อนฝูงที่ เคารพนับถือ ตลอดจนถึงลูกๆหลานๆที่ได้มาเข้าชมกับ ในคลิปของอาจารย์ธนวัฒน์นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน อี พี ที่หก อี พี ที่หกนี่จะพูดถึง The law of uh, cause and effect เป็น เกี่ยวกับเหตุและผล แต่ก่อนอื่นก็จะย้อนไปกล่าวถึงใน อี พี ที่ห้า มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ กฎแห่งแรงดึงดูด The law of attraction มันมีกฎ มีหลักปฏิบัติอยู่สามข้อ สามข้อง่ายๆก็มี believe เชื่อ ข้อสอง ask ขอ ข้อสาม receive มันก็ แปลว่ารับ เมื่อ เราตั้งจิตตั้งใจขออะไรไปแล้ว ก็ ให้เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจ ไม่ต้องหาเหตุผล ไม่ต้องไปหาข้อพิสูจน์ ให้เชื่ออย่างสนิทว่า เราได้รับในสิ่งนั้นๆไว้ แล้วเราก็ควบคุมความคิดควบคุมอารมณ์ของเรา ให้ มี ความสุขเป็นอารมณ์ที่สุข เป็นอารมณ์ที่เรียกว่า ปรับอารมณ์ให้มันสูงขึ้น เป็นอารมณ์ที่ยกระดับ จากความเศร้า จากความโกรธจากความเกลียดความเครียดแค้นชิงชัง เราก็ปรับให้มันเป็น อยู่ในระดับที่เรียกว่า มันดีมัน ทำให้เราเกิดความสุข ที่ เน้นย้ำกันก็คือการสำนึกรู้คุณ สำนึกรู้คุณในสรรพสิ่งที่เรามีอยู่ เพื่อที่เราจะได้รับในสิ่งที่เราไม่มี บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ มันทำไมมันง่ายอย่างนั้น นี่แหละคือข้อสงสัย ถ้า เราสงสัยเราก็ เหมือนกับว่าเราไปปิดกั้น ปิดกั้นสิ่งที่จะเดินทางมาหาเราสิ่งที่เราขอนั้น มันก็ จะไม่ได้รับในสิ่งที่เราขอ อันนี้ก็ ขอบอกไว้ก่อนว่า อย่าไปสงสัย ให้ทำตัวให้ทำใจให้สบายสบาย มีอารมณ์ที่เป็นสุข ถ้าเราคิดเรื่องที่ไม่ดี เราก็ ตัดออกไป ถ้า เรามีอารมณ์ที่ ไม่ไม่มีความสุขเราก็ตัดออกไป เราคิดอยู่เสมอว่า เราจะอยู่ที่ไหน เราก็ต้องเอาความสุขไปด้วย ไม่ว่าจะทำงาน ไม่ว่าจะอยู่ในห้องน้ำ อยู่ในห้องนอนหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ให้คิดถึงว่า ชีวิตของเรามี ออยู่ทุกวันนี้ก็ ดี กว่าคนอื่นๆอีกเยอะเลย แล้วเราก็จะรู้สึกมีความสุข คนอื่นนี่แย่กว่าเราก็มีเราก็ไปคิดอย่างนี้เราก็หาความสุขมาใส่ในใจ เก็บเอาความสุขเข้าไว้ แล้วสิ่งดีๆตามที่คุณขอก็จะได้รับตามนั้น ทีนี้มาเข้า อี พี ที่หก อี พี ที่หกนี่ก็เป็นเรื่องของ The law of cause and effect Cause นี่แปลว่าต้นเหตุ effect ก็คือ ผลลัพธ์ เราสังเกตดู ในโลกของเรานี่มันจะมีเหตุและมีผลอยู่เสมอ มันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญโดยไม่มีต้นเหตุ อย่างเราปลูกมะนาว เราปลูกมะนาวเราหวังจะกินส้มโอ พอมะนาวลูกมามันเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะเป็นส้มโอไม่ได้ นะถ้าเราปลูกพริกเราก็จะได้กินพริกถ้าเราปลูกมะเขือเราก็จะได้กินมะเขือ ถ้าเราเลี้ยงไก่เราก็จะได้กินไข่ไก่ ถ้าเราเลี้ยงเป็ดเราก็จะได้กินไข่เป็ด แต่อาจารย์มี สัตว์อยู่ชนิดหนึ่ง มันออกไข่แล้วมันไม่ใช่ไข่ของมันเลย เขา คิดยังไงก็ไม่รู้ คืออะไรเอ่ย คือ แมลงวัน แมลงวันนี่ออกลูกเป็นไข่ออกมาแล้ว เอาไปถามคนอื่นเขาดูเถอะ นี่ไข่อะไร เขาจะบอกว่าไข่ขาง ไข่ขางมันไม่ใช่ไข่แมลงวัน <laughs> เออ นี่ก็ตลกนิดๆหน่อยๆทีนี้ ชีวิต มันต้องมีเหตุ มันถึงจะมีผล ถ้าเรา ศึกษาจาก อี พี ที่ห้า เกี่ยวกับแรงดึงดูด เราก็ต้องสร้างถนน สร้างหนทางเข้าไปหามันเพื่อที่เราจะได้รับ ในสิ่งที่เราปรารถนานั้น ถนนหนทางที่ว่านี้ก็คือเราเป็นตัวต้นเหตุ เราเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุ ต้นเหตุเกิดจากไหน เกิดจากสมอง สมองใสๆนี่ <laughs> เกิดจากสมอง เอาสมองคิด แล้วเราก็ทำ บางคนก็คิดแล้วก็มาพูดคุยกันเหมือนกับที่ประชุมเขาประชุมตกลงกันอย่างนั้นอย่างนี้ คิดคิดแล้วเขาก็ทำ อืม ทำ การลงมือทำนั่นคือการ สร้างเหตุ เราคิด ถึงการงาน เราก็ลงมือทำการงาน ลงมือทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ถ้าเราคิดแล้วก็นอนอยู่เฉยๆ สบายสบาย อยู่ในคอมฟอร์ตโซน มันก็ ไม่มีผลอะไร เพราะว่าเรา ไม่ไม่รู้จักการ ทำเหตุให้มันดี ถ้าเราตั้งใจทำการทำงานดี มันก็จะเป็นการสร้างผลที่ดี แล้ว ผลที่ดีก็คือผลของงานที่ดีออกมา เจ้านายก็ชื่นชม หรือถ้าไม่มีเจ้านาย ตัวของเรานี่ก็จะเป็นคนที่ชื่นชม ยินดีมีความสุข วันนี้เราขยัน เราไปทำมาหากิน ได้ รับรายรับที่มากกว่าเมื่อวาน เราก็ภูมิใจดีใจ และก็เกิดความสุข อย่างคำของท่าน อะไรนะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่า มีแต่คนโง่ๆเท่านั้นแหละ ที่ทำอะไรแบบเดิมๆ แล้วก็ อยากจะให้ได้รับผลที่ดีกว่าเดิม ถ้าอย่างนั้น เราก็มาปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนวิธีคิด วิธีทำเสียใหม่ เขาบอกว่า เปลี่ยนชีเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน เราก็มาปรับมุมมอง ปรับทัศนคติ แล้วก็ สร้างทัศนคติที่ดีขึ้น แล้วก็ลงมือทำ ในสิ่งที่เราคิดว่าดีกว่าเดิม เราอย่าทำแบบเดิมๆ ถ้าเราทำแบบเดิม มันก็จะได้แบบเดิม อันนี้ เป็นคำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ อภิมหาอัจฉริยะของโลก ผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่เป็น พระพุทธวจนะ เป็นพุทธภาษิต บอกว่ายาทิสังละปเตพีชัง ตาทิสังละพเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ก็แปลว่า บุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว กรรมนี่ก็คือการกระทำ การกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราคิดก็เป็นการกระทำเรียกว่ามโนกรรม ถ้าเราพูดมันก็เป็นวจีกรรม ถ้าเราลงมือทำมันก็จะเป็นกายกรรม กรรมนี่มันไม่ดีไม่ชั่ว มัน มันเป็นคำกลางๆ มันแปลว่าการกระทำ ถ้าทำดีก็เรียกว่ากุศลกรรม ถ้าทำไม่ดีก็เรียกว่าอกุศลกรรม ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนจิตใจของเรา มาเปลี่ยนความคิดของเรา ให้มันคิดแต่เรื่องดีๆ เป็นมโนกรรม ให้พูดแต่เรื่องดีๆ เป็นวจีกรรม แล้วก็ลงมือกระทำในสิ่งที่ดี ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม ทำไปเลย <laughs> มันก็จะเป็นกายกรรม ทั้งหมดนี่ก็เพื่ออะไร เพื่อความสุขในชีวิตของเรา เราสร้างกรรมดี เราก็ต้องได้รับผลดี เราสร้างอันไหนเราทำอะไร เราก็จะได้อย่างนั้น อืม มีอีกท่านหนึ่งก็คือ อ่า ท่านด็อกเตอร์บุญเลิศสายสนิท อันนี้อาจารย์ก็ไปได้ซื้อหนังสือของท่านมาอ่าน เมื่อประมาณเกือบจะยี่สิบปีมาแล้ว มีข้อความหนึ่งที่กินใจก็คือท่านบอกว่า จิตอยู่ที่ไหน พลังอยู่ที่นั่น จิตคิดยังไงย่อมได้อย่างนั้น อืม อาจารย์ก็ขอฝาก ฝากให้เราทุกคนเนี่ยเป็นผู้ที่มีความคิดที่ดี พยายามอบรมจิตใจ อย่าให้ไปหมกมุ่นไปคิดครุ่นคิดแต่สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีในอดีตเคยพูดมาแล้วเนาะ สิ่งที่ไม่ดีในอดีตนี่มันจะฝังอยู่ใน จิตใต้สำนึกของเรา แล้วเราก็เก็บมาคิด คิดทั้งกลางวัน คิดทั้งกลางคืน จิตใต้สำนึกมันก็ จะ นำเอาสิ่งที่ไม่ดีนั่นนะมาสู่ชีวิตของเรา ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ปรับเปลี่ยนเสีย มาคิดแต่เรื่องดีๆกันดีกว่าเนาะ ใครจะว่าอะไรเราก็แล้วไป ก็สิ่งที่มัน ไม่ดีในอดีตเราก็ข้ามมันไป ทิ้งมันไปเสีย ให้เก็บไว้แต่ ปัจจุบันที่ มีสิ่งดีๆเอาไว้ แล้วเราก็จะได้พบกับสิ่งที่ดีๆได้รับสิ่งดีๆมีความสุขมีความเจริญ ถ้าเราไปหมกมุ่นอยู่แต่ สิ่งที่เป็นลบ ชีวิตของเราก็จะติดลบ คนที่ คิดดีพูดดีทำดี อาจารย์ก็เรียกว่า มีชีวิตที่ได้กำไร ถ้าคนที่คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี เขาก็จะขาดทุน เขาเกิดมาแล้วเขาขาดทุน แต่ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดี เราก็จะมีกำไร เพื่อจะเป็น เรียกว่าเป็นบุญเป็น บารมีส่งเสริมให้เรา ไปในภพภูมิที่ดีในชาติต่อๆไป อันนี้เรื่องของชาติหน้ามีจริงหรือไม่มีจริง แล้ววันหน้าอาจารย์จะมา มาพูดมาคุยมา คุยให้ฟัง เพราะว่าเรื่องนี้ฝรั่งเขาก็กำลังค้นหากันอยู่ เขาอะไรอะไรก็ พูดถึงฝรั่ง <laughs> อย่าว่าอย่าว่าอาจารย์เป็นคนอย่างนั้น คือว่าอาจารย์ชอบเรียนรู้ เมื่อเราอยากจะเรียนรู้เราก็ไปค้นหา เราไปค้นหาก็ มัน คือว่ามันมาจากทางตะวันตก มาทางยุโรปอเมริกาได้เยอะเลย ความรู้ใหม่ๆมาเยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเราใช้อยู่ทุกวันนี้ ก็ล้วนแต่มาจากฝรั่ง อืม ยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะ อินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ Wi-Fi เอาสามข้อนี้ ให้ ท่านผู้ฟังไปแปลเป็นภาษาไทย แปลได้ไหม มันแปลไม่ได้ <laughs> มันก็ต้องใช้ทับศัพท์อยู่อย่างนั้นแหละ อินเทอร์เน็ตเราก็พูดตามฝรั่ง คอมพิวเตอร์เราก็พูดตามฝรั่ง Wi-Fi เราก็พูดตามฝรั่ง อย่าง Facebook หรือ YouTube เราก็พูดตามฝรั่ง เพราะว่าฝรั่งเขาคิด เขาคิดเขาทำอะไรจริงๆแล้วก็มันมีผลจริง เขาสร้างเหตุ <laughs> เอ้าเข้ามาในหัวข้อนี้เลย ตรงกันเปียบ <laughs> เขาสร้างเหตุ แล้วผลมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้แหละ อืม อันนี้ไปดึงของฝรั่งเข้ามา อ่า ดังนั้นถ้าหากท่านต้องการที่จะ มีชีวิตที่มีความสุข มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เราก็ต้อง พัฒนาชีวิตจิตใจของเรา ตื่นมาตอนเช้า ลุกเลย ไม่ต้องไปงัวเงียงัวเงีย เดี๋ยว ดึงผ้ามาห่มคลุมโปง เดี๋ยวนาฬิกาปลุกแล้วก็ปิด <laughs> ตื่นมาก็ ลุก มาทำกิจกรรมต่างๆ มันจะทำให้จิตใจของเราสดชื่นแจ่มใส ชีวิตของเราจะมีกำไรไปทุกวันทุกวัน มองโลกในแง่ดี ไปสูดโอโซนให้มันสดชื่นสดชื่นทุกวันทุกวัน เราสร้างเหตุปัจจัยให้ชีวิตของเรา ล้วนแต่ ในสิ่งที่ดีงาม เรา ก็จะได้รับในสิ่งที่ดีงาม สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอย้ำ สรุป สรุป ว่า เราต้องสร้างเหตุ สร้างเหตุที่ดี มันก็จะได้รับผลที่ดี นะมันมีเหตุต้องมีเหตุปัจจัยมันถึงจะมีผล มันไม่มีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นโดยเหตุบังเอิญ ถ้าท่านอยากจะมีความสุขท่านก็สร้างความสุข ท่านอยากจะ มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองก็ ขยันทำมาหากิน แล้วก็ บริหารจิตใจให้มัน สะอาดสดชื่นแจ่มใส แล้ว ทั้งร่างกายทั้งจิตใจมันก็จะรวมกันทำให้ชีวิตของเรามีความสุขดีขึ้นดีขึ้น อขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ในคลิปของอาจารย์แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้อาจารย์ด้วย จะเป็น พระคุณอย่างสูง เพราะว่าการแชร์ให้คนอื่นรู้ตามนี้เรียกว่าเป็นธรรมทานอย่างหนึ่ง อาจารย์พูดนี่ก็ มันก็จะเกี่ยวกับธรรมะ เล็กๆน้อยๆประกอบเข้าไป ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีสุข มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและก็ได้รับสิ่งดีๆได้รับในสิ่งที่ท่านปรารถนา ทุกๆประการ ก็ขอสวัสดีเพียงแค่นี้นะครับ